สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jdoratube นะครับ ใน อี พี นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับอาชีพแมวมองดารา AV ครับ อาชีพแมวมองที่ผมกำลังจะเล่านี้ คืออาชีพแมวมองที่มองหาสาวๆที่มีคุณสมบัติเหมาะสมนะครับ เพื่อจะแนะนำให้กับโมเดลลิ่งในการทำอาชีพดารา AV ผู้หญิงในลำดับต่อไปครับ เพื่อนๆที่เคยไปญี่ปุ่นนะครับ หลายคนคงเคยเห็นเคยสงสัยกันมานะครับ ว่าในสถานที่หรือแหล่งท่องเที่ยวที่เราไปยามค่ำคืน หรือแม้กระทั่งกลางวันนะฮะ เราอาจจะเคยเห็นกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่ยืนตามสถานีก็ดีนะครับ หรือยืนตามแหล่งการค้าใหญ่ๆก็ดีนะครับ ตัวอย่างเช่นนะฮะที่ชิบูย่า ตรงห้าแยกชิบูย่านะครับ หรือว่าตรงชินจูกุแถวคาบุกิโจ หรือว่าตรงอิเคบุคุโระนะครับ หรือว่าตรงฮาราจูกุนะฮะ เราอาจจะเคยเห็นภาพที่กลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่งนะครับ คอยวิ่งตามสาวๆ หรือคอยวิ่งเข้าหาผู้หญิงเพื่อเข้าไปพูดคุยอะไรบางอย่างอยู่เสมอ นี่คือหนึ่งในคำถามที่ผมได้รับอยู่เสมอนะครับ ว่าพี่พี่เออเขาเข้าไปคุยอะไรกัน พี่พี่ทำไมเขาถึงต้องวิ่งเข้าไปหาผู้หญิงพวกนั้น เขาเข้าไปเพื่ออะไรนะครับ อันนี้คือหนึ่งในคำถามยอดฮิตของคนที่ไปญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเฉลยให้ฟังว่าพวกเขาเหล่านั้นเข้าไปคุยอะไรกัน และเข้าไปคุยเพื่ออะไรนะครับ โดยก่อนที่จะทำคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ติดต่อไปยังเพื่อนผมคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นแมวมองทำงานด้านนี้มายาวนานกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ โดยผลงานเด่นของเพื่อนผมนะครับ ที่เป็นแมวมองก็คือการแนะนำเจสสิก้าคิซากิเข้าสังกัดโมเดลลิ่งได้ครับ ปกติแล้วนะครับ การเป็นดารา AV หญิงจะมีอยู่สองทางครับ ทางที่หนึ่งก็คือสมัครด้วยตนเอง ส่วนทางที่สองนะครับ ก็คือการถูกแมวมองชักจูงเข้าวงการครับ โดยทั้งสองแบบนะครับ มีข้อได้ข้อเสียที่คนในวงการเรามักเล่าสู่กันฟังดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยการสมัครด้วยตนเองนะครับ ซึ่งโมเดลลิ่งเนี่ยถามว่าชอบไหมก็ค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าคนที่สมัครเข้ามาด้วยตนเองเนี่ยก็จะไม่ต้องผ่านตัวกลางนะครับทำให้โมเดลลิ่งเนี่ยสามารถที่จะต่อรองได้โดยตรงนะครับ แต่ก็มีข้อเสียนิดนึงก็คือการสมัครเข้ามาโดยตรงเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีดาราหรือนักแสดงที่โมเดลลิ่งต้องการจริงๆนะฮะคำว่านักแสดงที่โมเดลลิ่งต้องการจริงๆคืออะไร ก็คือนักแสดงเกรด A ที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆนะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ ซึ่งเป็นการสมัครเข้ามาผ่านการแนะนำของแมวมองนะฮะ ซึ่งแมวมองเนี่ยอย่างที่ผมได้เล่าไปในต้นคลิปนะครับ ก็จะไป ดักรออยู่ตามหัวเมืองต่างๆนะฮะเพื่อดักรอนะครับหาสาวๆที่มีคุณสมบัติตามที่พวกเขากำลังหาอยู่ในการนำเสนอให้กับโมเดลลิ่งอีกทีหนึ่งนะครับโดยเวลาที่พวกเขาเจอสาวๆที่พวกเขาคิดว่ามีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะครับแมวมองเหล่านี้นะฮะก็จะวิ่งเข้าไปประกบและชักชวนมาทำงานด้านนี้นะครับผมโดยปกติแล้วนะครับแมวมองก็จะมี connection กับโมเดลลิ่งอยู่แล้วนะครับโมเดลลิ่งก็จะบอกแมวมองประมาณนึงอยู่แล้วนะครับว่าอยากได้ คุณสมบัติประมาณนี้ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย แมวมองก็จะทำหน้าที่ในการกรองและคัดคนเข้ามาสู่โมเดลลิ่งนะครับข้อดีที่โมเดลลิ่งชอบแมวมองก็คือ นักแสดงเกรดดีๆนะครับอย่างเช่นเกรด A เนี่ยหลายครั้งก็จะมาจากการแนะนำของแมวมองผมไม่แน่ใจว่ามีใครเคยดูหนังญี่ปุ่นเรื่องชินจูกุสวอนหรือเปล่าครับที่สร้างมาจากการ์ตูนนะฮะซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนชีวิตของคนทำอาชีพแมวมองได้ดีมากๆนะครับก็ถ้าใครไม่เคยอ่านและมีความสนใจในอาชีพนี้ก็อยากให้ลองศึกษาดูนะครับแต่ว่าผมต้องเล่าอย่างนี้เพิ่มด้วยนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหัวเมืองใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะโตเกียวเนี่ยเราอาจจะได้พบเห็นแมวมองพวกนี้เนี่ยน้อยลงไปเยอะนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเขามีประกาศกฎชัดเจนนะครับว่าห้ามแมวมองหรือห้ามคนที่อยากจะมาหานะครับผู้หญิงตามจุดสำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่นแหล่งท่องเที่ยวหรือจุดที่มีคนพลุกพล่านนะครับเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นหรือหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามองว่ามันเป็นพฤติกรรมที่คุกคามนะครับแล้วก็ไปขัดขวาง คนสัญจรไปมานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องเล่าเพิ่มอีกนี้นะครับว่าพฤติกรรมของแมวมองเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับคนที่เป็นแมวมองแต่ไม่ซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองก็เยอะมากๆนะครับทำให้อาชีพนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นหลายคนมองว่าเป็นอาชีพที่สีเทานะครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยมีการแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็น โมเดลลิ่งดาราโมเดลลิ่งที่อยากจะชักจูงเข้ามาเล่นในวงการบันเทิงแต่ว่าหลอกไปแสดง AV ก็มีเช่นกันนะครับโดยแมวมองเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเขาเล็งที่จะหานักแสดงเกรด A ทำไมเขาต้องหานักแสดงเกรด A ครับเพราะว่านักแสดงเกรด A เนี่ยมีผลตอบแทนในการเซ็นสัญญาสูงสุดนะครับโดยรายได้ที่ แมวมองจะได้รับนะครับทั่วไปแล้วจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ที่น้องๆหาได้ต่อการทำงานนะครับอย่างเช่นน้องๆที่เซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ยมี ไปรับงานหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งงานนั้นเนี่ย ได้ สมมุตินะครับ สามแสน บาทแมวมองก็จะได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับก็จะได้ สามหมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทเป็นต้นนะครับ ซึ่งมันเป็นการหาเงินที่ไม่ได้ยากมากนะครับสำหรับคนที่มองว่าเฮ้ยแค่เข้าไปพูดคุยพาไปแนะนำและถ้าเซ็นสัญญาได้เราก็ได้เงินนะฮะและการได้เงินนี้นะครับมันคือการได้เงินตลอดสัญญานะถ้าน้องทำงานทุกเดือนได้เท่าไหร่เราก็จะได้ส่วนแบ่งจากน้องเนี่ยเข้ากระเป๋าเราด้วยเนี่ย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนด้วยเช่นกันนะครับทำให้มันเกิดหลายคนนะแมวมองที่ทุจริตหรือแมวมองที่มีจิตใจที่เลวทรามนะฮะใช้ช่องทางนี้ในการชักจูงเข้าวงการแบบผิดๆเยอะนะครับจนมันเกิดปัญหาไปทั่วไปหมดเลยในในแวดวงนี้นะครับแต่ว่านะครับทุกๆวงการก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับเราจะเป็นคนแบบไหนเราจะเลือกทำงานกับคนยังไงอันนี้อยู่ที่ตัวเรานะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ฟัง Jdoratube ครับผมยังมีเรื่องอีกหลายเรื่องนะครับที่อยากเล่าเกี่ยวกับการทำงานในแวดวง AV ครับใครมีคำถามใครมีข้อสงสัยนะครับก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมมาตอบครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ฟัง Jdoratube ครับสวัสดีครับ